โอ๊ยเธอมากัด
เป็นอะไร เล่นกันหมาหมา
เล่นกันหรือโอ๊ยมาจิกมือ
อะไรจ้าแตงกวา
แตงกวามาแล้วจ้า ดูสิ เอาวางไว้เป็นจุดๆลูกให้เขาหากินกันเอง
ว้าว น้ำมาแล้
นี่เขาบอกว่าหนูตัวเนี้ย
ว คน
ชอบกินแตงกวา
จริงเหรอ
โอ้ ยดูสิลูกผมบังหมด
งำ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 
นี่
วิดูตัวนี้ไปแย่งกินคนเดียวเลย
เสียดายเมื่อกี้มืดไปหน่อย
ดูสิดูตัวนี้เอายึดไปกินคนเดียวเลย
ดูสองตัวนี้ซะก่อนเขาหิวน้ำแน่เลย ถ้ากินแตงกวาแล้วเราไม่ต้องให้น้ำนะลูก ให้เขากินแตงกวาแทนน้ำนี่ตัวนี้ก็มาบ้าง
อ้าวแตงกวามันเป็นแทนน้ำได้ด้วยเพราะว่าน้ำอ่ะแตงกวา <laughs> มันมีน้ำ
ใช่ฉันกินคนเดียว
นี่มีความเป็นแตงกวาหรือเปล่า
นี่เธอจะไม่แย่งฉันเหรอ ฉันไม่ให้หรอก
ไม่อร่อยเหรอจ๊ะ เอาไปเล่นต่อ ฮะไม่อร่อยเหรอคะ
หมูแห่
ตัวเข้มนี่ของใครนะลูก
ของพีช พิงค์
เอาสองคนนี้ไปเล่นต่อ เอาไม่หิวน้ำกัน แต่สองคนนี้กินใหญ่เลยสองตัวนี้กินใหญ่เลยดูสิ
ไม่มีใครกินอันนี้ด้วย
ดูเขากินจริงๆนะดูสิ
เอ๊ะตัวพี่ภูขี้ฉี่ในเนี้ย
ไม่เป็นไร นะเอา แล้วตัวเองไม่กินแล้วไปแย่งเขาอะ
นี่เธอ เธอจะมาเหรอ
กินใหญ่เลยห
อร่อยจิริงๆงำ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 
วน้ำหรือเปล่าเนี่ย
เห็นมีน้ำ
หิวน้ำหรือเปล่าเนี่ย
มาเห็นมีน้ำในแตงกวา
จ้า
นี่เธอถ่ายฉันเหรอ
เอา
หนีดีกว่า
มันก็กินน้ำ
ไปไหนอ่ะ
ไปวิ่งเลย เดี๋ยวฉันอ้วน
เป็นอะไร
สองตัวนี้ทำอะไรกัน
เล่นหรือเปล่า มันเล่นกันหมาหมา
เล่นกันหรือโอ๊ยมาจิกมือ เล่นกันหรือว่าทะเลาะกัน
นะ
น่ารักเชียว
มามา
เอามาจุ๊บกล้องอีกเอา ตัวอ้วนมาก
ของ
ตัวพี่ภูมิอ้วนจริง
ตัวพี่ตุนนี่ผอมมาก เอลซ่า
ไม่เรื่องไปไหนเลย
เอลซ่าออกกำลังกายสู้สู้สู้ สู้สู้สู้
เฮ้ยฉันจะเข้า
ใครจะออกไปนะ
ฉันเข้าของเพื่อนฉันดีกว่า
ไม่ไหวแล้ว
เอ๊ะ แล้วเพื่อนฉันหายไปไหนหมด
เลย เอาไว้นี่เอาไว้นอนหลับด้วยนะ
เธอมากัดฉันอีกแล้วเหรอ
มาตกนี่จะนอนหลับ แต่ฉันจะกัดนี่ เรื่องของฉัน ที่นี่เป็นที่ฉันออกไปเลย ไป มีที่ว่างให้อยู่เยอะแยะ
ชอบทะเลาะกันในแก้ว
นี่ที่นี่ก็มีบางทีไม่เข้ามาฮะ หรือว่ามือมาบาบัง เฮ้ยไม่นะ ฉันออกไปก็ได้เฮ้ยมองทำไมไม่เคยเห็นคนรอเหรอ มองอีก จะมองไปถึงไหนเข้าไปต่อ นี่ช่วยฉันด้วยสิทุกคน ไม่มีใครช่วยเธอหรอกเพราะสองตัวนั้นหลับไปแล้วมองอีก ทะเลาะต่อทะเลาะต่อทะเลาะต่อ <laughs> อ้ายช่วยด้วยช่วยด้วยสิ อยู่นิ่งๆดีกว่า พักก่อน ทะเลาะต่อดีกว่า อ้ายไม่นะฉันจะตายไหมเนี่ย โอ๊ย ห่วย ฉันออกมาก็ได้ มองแยะไม่เคยเห็นคนหล่ออีกเหรอ ฉันนี่แหละคนหล่อ เอ้ยเมื่อไหร่ฉันจะอิ่มเนี่ย ยำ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 เอ้ย ทำไมเธอไม่ไปนอนเหมือนที่เดิมเธอล่ะ ก็ฉันหิวนี่นา ทำไมเธอต้องมากับฉัน โอ้ย พวกเธอนี่อิหยังวะ ทะเลาะกันทุกครั้ง แล้วไงกินต่อยำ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 เคี้ยวเบาๆหน่อยสิเธอ อาหารมาแล้วจ้า จริงเหรอ เย้ เธอขยับไปหน่อยสิเธออ้วนอ่ะเธอออกกำลังกายบ้างไหมเนี่ย ยำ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  เสียงดังฉันไม่อยู่ด้วยละ
เมื่อวาน
อ้าว
ตอนนั้นกิน
ไปไหน รอฉันด้วยสิ
อยู่มาหลาย
พวกนั้นไปไหนกันนะกินต่อดีกว่า ยำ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  นี่เอลซ่าเธอยังกินไม่หมดอีกเหรอฉันกินหมดไปตั้งนานแล้วนะฉันกินเยอะแล้วด้วย เอ๊ะฉันคายสีแดงออกไปดีกว่ากินใหม่ดีกว่ายำยำยำเชื้อโรคไม่มี ฉันไปแล้ว
เอาเม็ด
พิงค์ รอฉันด้วยสิ ฉันกินน้ำดีกว่ายำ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  ยำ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 นี่อากัสเธอทำอะไร ยำยำยำเข้าไปในนี้ดีกว่า ฮิฮิฮิ ฮิฮิ เอ๊ะฉันไปขุดในนี้โอ้โห อึดอัดจริงๆ เฮ้ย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 ฉันออกไม่ได้ โอเค เฮ้ยพวกนั้นทำอะไรกันนะ เดี๋ยวน้องอากัสกินขนมไปรอก่อนนะ บ๊ายบายทุกคนเจอกัน
ตัวนี้อ้วนมากเลย
คลิปหน้านะอย่าลืมมาโหวตน้องอากัสด้วย
จะอุ้มก็ไม่อุ้ม